โอเค โอเคอะไรวะ
พลังงานไฟฟ้านี่นะตอนนี้ได้ถูกถ่ายจากสองคนนี้ฮะนั่งปล่อยถ่ายเพิ่มแบตเตอรี่ให้เราอยู่
ครับผมมีคนในตู้อีกนะครับ
นะครับ
เหมือนในเรื่องเมทริกนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณจะถูกถอดปลั๊กลงแล้วนะครับ มีใครอยากลองขี้ไหมฮะ ผมชอบอะไรงานนี้ได้พูดคำว่าขี้หลายๆรอบอ่ะ พูดแล้วไม่ผิดเลยอะขี้
ครับถูกต้องครับถูกต้องเพราะเป็นพลังงานที่ถูกต้องอยากให้ผลักดันเป็นกฎหมายสักทีครับ
จริงเหรอ ผมอยากรู้ว่าตอนร่างกฎหมายเขาจะเขียนยังไง
ครับทวิ50บรรทัดที่7มาตรา12 ขี้
เขา คุณลองเล่าให้ฟัง
ขี้ครับก็เขียนว่าขี้อย่างเดียวเลย
ไม่อุจจาระอะไรเลย
ไม่อุจจาระเลยครับก็จริงๆเขียนว่าพวกมูลชีวมวลครับก็เขียนแบบ
ก็ อ๋อ
ไพเราะชีวมวลชีวภาพพลังงานชีวภาพอะไรอย่างเงี้ย
ในสภายกมือ ผมขอคัดค้านเรื่องขี้ครับ
ก็เป็นการโปรโมทไปในตัว
โอเค
นะครับ
ใครอยากพูดขี้ไหมครับ เออว่ะ
วันนี้ วิธีเป็นภาพที่น่ารักเดี๋ยวผมเก็บวิดีโอไว้หน่อยนะครับ
ทุกคนพูดขี้พร้อมกันจะถ่ายรูป
เดี๋ยว เก็บรับวิดีโอเลยฮะเดี๋ยวจะไปปล่อยใน Facebook เพราะแฟนคลับ Stamp เนี่ยเก็บรับกินพีชข้างหลังไปอย่างเงี้ย
ออกลูกปากกว้างๆเลยนะครับ
ถ่ายรูปไงเนาะ
ถ้าสายันยังอยู่นี่คงมีความสุขนะ
สายยานนี้ก็จะเป็นเซเลบเป็น
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์
brand ambassador ของงานนี้
กินข้าวหรือยัง
ที่ เอาพลังงานไฟฟ้าหมดในงานนี้นะครับที่เบสกีตาร์แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ
จริงๆวันนี้คอนเซปต์คือคนมาดูฟรีแต่ว่า ปกติจะได้บางคนจะมาขอลายเซ็นผมใช่ไหม
แล้วแสดงให้ไหม
วันนี้ไม่ให้วันนี้ขอลายเซ็นทุกคนแทน
อ๋อ
นะครับก็นี่มีนับจำนวนยอดนะครับนับจำนวนยอดนะครับ
นะครับก็จะเหมือนไปรษณียบัตรอยู่บอลยูโรนะครับโยนแล้วก็เด็กๆรับนะครับ ก็อยากจะให้มันเต็มโถนะครับเดี๋ยว
โอ้กีตาร์ดัง
Stamp กลับขอมาช่วยกันให้เต็มโถนะครับ
ได้ครับ